สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมหน่องนะครับจาก Auto Car News นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่กับ NISSAN SERENA e-POWER นะครับรุ่น C28 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่าย Nissan นะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับรุ่น Serena คันนี้นะครับมีความประหยัดน้ำมันนะครับรวมถึงใครที่มองหา รถที่สามารถขับด้วย feeling ของไฟฟ้านะครับก็คันนี้ก็สามารถจะ ตอบโจทย์ได้แบบนั้นเหมือนกันนะครับรวมถึงราคานะครับไม่ต้องแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทาง ช่องออโต้คาร์นิวของเรานะครับจะรวบรวมว่า ข้อดีข้อเด่นของ NISSAN SERENA คันนี้นะครับมีอะไรบ้างเหมาะสมกับใครนะครับราคาเข้าถึงได้ง่ายไหมออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็รวมถึง feeling ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเพื่อให้แฟนๆของช่องเรานะครับเอาไปตัดสินใจได้นะครับก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อของ NISSAN SERENA คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันครับว่า NISSAN SERENA คันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราครับไปดูกันครับ
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
นี้เรามาพูดในส่วนของสเปคของ ตัว NISSAN SERENA นะครับรุ่น e-Power กันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ NISSAN SERENA รุ่น e-Power คันนี้นะครับเขาจะมากับขุมพลัง e-Power นะครับซึ่งจะมากับเครื่องยนต์ 1.4 ลิตรนะครับ3สูบนะครับซึ่งให้พละกำลังในการขับขี่อยู่ที่163แรงม้านะครับ315 นิวตันเมตรก็ตัวนี้นะครับจะมาระบบกับระบบ e-power นะครับที่ทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ปั่นไฟไปให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าโดยขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็จะให้ feeling ในการขับขี่เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็สเปคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างของตัวรถคร่าวๆกันบ้างนะครับว่า ตัวรถของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เริ่มกันที่ตัวด้านหน้ากันก่อนแล้วครับด้านหน้าเขาจะเป็น กระจังหน้าแบบรูปทรงตัว V Motion นะครับก็จะมีกล้อง 360 องศาอย่างเงี้ยมาให้รอบคันนะครับก็ดูสวยงามนะครับด้านหน้าก็จะเป็นไฟตรงนี้ครับก็ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันสักเล็กน้อยครับว่า NISSAN SERena คันนี้จะเป็นอย่างไรก็สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมากับตัวล้ออลลอยนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับห่อหุ้มด้วยยาง 205 65 นะครับก็ลวดลายของยางเนี่ยก็จะไม่มีความสวยงามสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องไปลองดูกันว่าขับจริงจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนตัวลวดลายของแม็กเนี่ยก็จะมีความสวยงามพร้อมกับโลโก้ของนิสสันที่เป็นแบบใหม่นะครับ ส่วน ตัวระบบแรงสั่นสะเทือนนะครับก็ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson strut นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ torsion beam นะครับก็ตรงนี้จะมีตัว emblem ของตัว e-power แปะเข้ามาให้นะครับพร้อมกับตัว ล็อกด้วยไฟฟ้านะครับเวลาเรากดล็อกเนี่ยก็จะมีความ ล็อกด้วยเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับส่วนประตูด้านข้างนะครับก็สามารถเปิดได้2ฝั่งนะครับตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับก็เป็นเรื่องปกติของรถระดับนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถเปิดได้สไลด์ไฟฟ้า2ฝั่ง นะครับมาดูที่ด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว หลังคาเนี่ยด้านหลังนะครับรวมถึงสเกิร์ตด้านบนเนี่ยก็จะมีการตัดลงไปเลยนะครับตัดเรียบลงไปเลยแล้วก็จะมีไฟ ที่เป็นเส้นไฟ LED มาให้นะครับแล้วก็พร้อมกับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับตัวนี้ก็จะมีบอกในส่วนของตาว่าเป็น Highway Star นะครับ ไฮไลท์พิเศษของตัว Serena คันนี้นะครับก็คือสามารถเปิดแยกได้นะนี่ครับเปิดประตูหลังแบบแยกได้นะครับเปิดแยกได้เลยนะครับหรือเรา จะเปิดแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับแต่มันก็ ประมาณนี้ก็เวลาเรามีพื้นที่จอดรถเยอะๆนะครับเราก็สามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีพื้นที่เนี่ยก็จะเปิดได้ด้านบนอย่างเดียวนะครับก็ตรงนี้นะครับเขาจะมี ที่วางสัมภาระเล็กๆน้อยๆให้ ที่รองรับน้ำหนักประมาณ5กิโลนะครับพร้อมกับเบาะหลังนะครับที่สามารถปรับพับแยกได้นี่นะครับนี่ปรับพับแยกได้แบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับตัว ของ NISSAN SERENA ภายนอกแล้วก็รวมถึงสเปคนะครับของ ตัว Serena รุ่นปี 28 นะครับเดี๋ยวเราไปดูความอเนกประสงค์ภายในกันบ้างนะครับว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไป ก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารกันแล้วนะครับสำหรับเบาะนั่งแถวที่2นะครับของ Serena รุ่น C28 นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีความอเนกประสงค์อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่า หรูหราอะไรมากนักนะครับรวมถึงความพรีเมียมนะครับก็จะหายไปตามราคานะครับเพราะว่าตัวนี้เขามาอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1.69 ล้านบาทนะครับก็เทียบกับตัว Toyota Alphard และก็ Vellfire เนี่ยก็คงยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับรวมถึงเบาะนั่งนะครับเขาจะเป็นแบบ captain seat นะแต่ ในสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือในส่วนของความอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับก็คือตัวปรับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นแบบ manual หมดเลยนะครับเนี่ยผมปรับให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เป็นแบบ manual นะครับก็นี่ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับประมาณนี้ครับ ก็มีที่พักแขนเข้ามาให้นะครับ ก็ ถือว่าระดับหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้หรูหรานะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ มีวางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะ Type C นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะครับว่านั่งได้จริงไหมนะครับสำหรับแถวที่3แล้วค่อยไปดูฝั่งด้านหน้ากันว่าเป็นอย่างไรครับผมไป ซุป ให้กล้องตามขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ก็สำหรับเบาะนั่งแถวที่3นะครับนี่ผมนั่งก็ถือว่านั่งสบายนะสามารถปรับเบาะอันนี้ขึ้นมาได้นี่นะครับปรับเบาะได้นะนี่พิงได้เลย นะครับสบายสบายมีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ มาให้1ตำแหน่งฝั่งนี้อีก1ตำแหน่งนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนเบาะได้นะครับนี่นะเปิดประตูได้ด้วยนะครับนี่กดเปิดประตูได้เลยจากเบาะนั่งแถวที่3นะครับมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับก็จะมีตะข่ายวางของเล็กๆน้อยมาให้นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับรวมถึงสามารถปรับเบาะเนี่ยพับแยกแล้วก็ยกขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ก็ด้านหลังก็สำหรับเล็กรูมนะครับก็ยังเหลือพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรนะครับก็เกือบอีก2นิ้วนะครับผมสูง170นะครับก็ นั่งสบายอยู่นะครับยืนหลังได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการนั่งนะครับก็ต้องลองดูว่าถ้าเวลารถขับจริงเนี่ยจะสามารถนั่งได้จริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับว่า ด้านหน้าเนี่ยมีความอเนกประสงค์ยังไงบ้างนะครับตามไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอเคครับ มาด้านหน้านะฝั่งผู้ขับขี่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเปิด ตัวระบบของรถยนต์ให้ดูเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็แถวหน้าสุดนะครับของตัว Serena คันนี้นะครับก็อย่างแรกที่เราเข้ามาก็จะเห็นถึงความที่ไม่ได้หรูหราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้พรีเมียมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตามราคาละกันนะครับเพราะว่าทำราคาอยู่ที่ประมาณ 1.69 ล้านบาทนะครับก็อาจจะไม่ได้หรูหราแล้วก็พรีเมียมเท่ากับรถจีนบางแบรนด์นะครับรวมถึงตัว Alphard แล้วก็ Vellfire นะครับแต่ก็ถือว่ามีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ หรูหราระดับหนึ่งนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นทรง D-shape ที่เป็นท้ายตัดแบบนี้นะครับส่วนปุ่มเปิดปิดของรถยนต์เนี่ยนะระบบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็การปรับ ควบคุมการขับขี่ต่างๆนะครับก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับซึ่งบริเวณหัวเข่าของเรานะครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นจำนวน2จอด้วยกันนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยก็ขนาด 12.3 นิ้วนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นขนาด 12.3 นิ้วเช่นกันนะครับก็ UI ของทาง นิสสันน่ะก็ต้องบอกว่าตามสไตล์ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอาจจะไม่ได้พรีเมียมแล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นอะไรก็ไม่ได้เยอะเท่ากับแบรนด์จีนนะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยนะครับน้อยมากนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Bluetooth ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดปุ่มนะครับเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยครับก็จะมีปุ่มให้นะครับและก็จะมีปุ่มควบคุมแผง control ของตัวแอร์นะครับมาให้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับปรับเกียร์ปรับอะไรปรับ อุณหภูมิต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงปุ่ม e-pedal แล้วก็โหมด EV มาให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยผมวางให้ดูแล้วก็เขาจะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับนี่ประมาณแบบนี้นะครับก็จะชาร์จได้เลยนะครับพร้อมกับมีที่เสียบ USB นะครับมาให้อีก1-2ตำแหน่งนะครับซึ่งเป็นใช้ Type C 1ตำแหน่งแล้วก็ Type A อีก1ตำแหน่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มีความกว้างขวางนะครับ พร้อมกับปุ่ม Auto Brake Hold แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้ตรงนี้ด้วย สิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Serena คันนี้ก็คือ ตัวกระจกนะครับ ถอยเป็นกล้องให้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็กดปิดลงไปแบบนี้มันก็จะเป็นกล้องมองหลังให้นะครับแต่ถ้าเราจะต้องการใช้งานมันเนี่ยเราก็แค่ดันมันขึ้นมันก็จะติดให้นะครับก็จะเป็นกล้องมองข้างหลังนะครับไม่สามารถมองข้างหน้าได้นะครับด้านบนนะครับก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีไฟนะครับเป็นที่บังแดดปกตินะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีไฟให้ครับนี่ให้ดู ไม่มีไฟ ก็ถามว่า นั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะครับ ถ้าเดินทางไกลๆนี่ก็ ไม่ต้องห่วงแต่ทุกอย่างจะปรับเป็น manual หมดเลยนะครับ ก็ ลองดูครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ MPV ที่เป็นรถครอบครัวนะครับ ก็ถ้าไม่เน้นเรื่อง ความพรีเมียมหรูหรานะครับ แต่เน้นเรื่องราคาเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ NISSAN SERENA คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นละกัน ก็ ลองมาดูกันครับ ลองมาขับดู ลองมานั่งดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับจริงกันครับว่า สำหรับ Serena e-Power C28 คันนี้นะครับ จะมี feeling ในการขับขี่ดีหรือไม่ดีนะครับ ช่วงล่างจะเป็นยังไงบ้างหลังจะมีการปรับเซตมานะครับ รวมถึงอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกัน โอเคครับ ก็มาเริ่ม ทดลองการขับขี่กันนะครับสำหรับ ตัว NISSAN SERENA ในรุ่น e-Power นะครับ รุ่น C28 คันนี้นะครับ ก็ เริ่มกันที่ feeling กันก่อนนะครับสำหรับตัวช่วงล่างว่าระบบการขับขี่ช่วงล่างของตัว NISSAN SERENA คันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ หลังจากขี่มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีความเบานะครับ อยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ นุ่มนวลจนเกินไปนะครับ เพราะว่า เนื่องจากมีการเซต ความระบบการสั่นสะเทือนมาจากโรงงานเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นด้านหน้าแบบ MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ multi-link นะครับ ก็ เหมาะสำหรับรถครอบครัวขนาด7ที่นั่งนะครับ แต่ถ้าเราขับคนเดียวนะครับ ที่ไปคนเดียวไปสักผู้โดยสารสักคน2คนเนี่ยครับ ด้วยอัตราการเร่งนะครับ แล้วก็ความไวในการขับขี่เนี่ยก็มีผล อยู่เยอะพอสมควรสำหรับการขับขี่ด้วยรถ sizing ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า บรรทุกนะครับ บรรทุกที่มากกว่า2คนขึ้นไปเนี่ยก็ การขับขี่ก็จะดีนะครับ ดีเล็กน้อยดีขึ้นมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนการเข้าโค้งต่างๆนะครับรวมถึงการโยกพวงมาลัยเนี่ยครับของตัวเซเรน่าคันนี้นะครับ ก็ ถือว่า เฉียบคมนะครับพวงมาลัย handling ต่างๆนี่คมอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ทีนี้ส่วนของช่วงลมช่วงล่างที่มีลมปะทะเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ในส่วนของการเก็บเสียงต่างๆเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยคือว่าเก็บได้ดี นะครับ แล้วก็ เมื่อมีความเร็วนะครับที่เข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีเสียงของยางนะครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ สักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับสำหรับตัวการขับขี่นะครับ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับก็อยู่สักประมาณ 13-15 กิโลลิตรด้วยความเร็วตามกฎหมายกำหนดอยู่ที่ประมาณสัก 80-120 นะครับด้วยการขับจริงก็อยู่สักประมาณ 100-120 ก็ค่าเฉลี่ยอยู่สักประมาณนี้นะครับตั้งแต่ผมขับมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว ระบบการทำงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดการขับขี่นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่เรียกถึง3โหมดด้วยกันนะครับตอนนี้ผมกดอยู่ที่โหมดตัว Standard นะครับก็มี Sport นะครับมี Eco เข้ามาให้นะครับเนี่ยถ้าเรากดตัว Eco เนี่ยก็จะมี Feeling แตกต่างมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะมีโชว์ที่หน้าปัดนะครับที่ตรงตำแหน่งของหน้าจอแสดงผลการขับขี่มาให้นะครับแต่ถ้าเรากดไปตัว Sport นะครับก็ จะมีการกระชากสักเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ถือว่ากระชากมากจนเกินไปนะครับก็ ทำให้เรารู้ว่าตัวนี้มันคือโหมดสปอร์ตละกันนะครับ ก็ไม่ถือว่าหวือหวาอะไรมากนะครับสำหรับตัวเซรีน่าคันนี้นะครับ ทีนี้ มาดูในเรื่องของ ระบบ Eco นะครับ EV กันบ้างนะครับก็ ในส่วนของ EV ครับก็ไม่ได้มีอะไรพอเรากดปุ๊บก็จะมีโหมด EV สำหรับการปั่นกระแสไฟเข้าไปอยู่ในตัวมอเตอร์ให้นะครับ ก็สามารถกดตรงบริเวณคอนโซลตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โหมด e-pedal นะครับก็มันก็จะมีความหน่วงเล็กน้อยนะครับ ก็มีความหน่วงอยู่สักเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับสำหรับโหมด e-pedal เนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับมันก็อาจจะตอนที่เราปล่อยคันเร่งนะครับมันก็จะทำให้ตัว หัวเราเนี่ยรู้สึกว่าหัวมันจะทิ่มสักเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดโหมดนี้ได้นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการขับขี่ที่ขับขี่ในเมืองทั่วไปนะครับก็สามารถทำให้เราช่วยผ่อนแรงในการเบรกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต่างๆก็จะเป็นพวกควบคุมในส่วนของตัวแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับก็ถือว่าขับขี่ได้ดีระดับหนึ่งนะครับเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครที่กำลังมองหารถของรถครอบครัว MPV ขนาด7ที่นั่งในราคาประมาณนี้นะครับก็ Serena ก็ถือว่า ตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับว่าระบบความปลอดภัย รวมถึงระบบช่วยขับขี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับระบบความปลอดภัยระบบช่วยการขับขี่ของ Nissan Serena นะครับก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันมาให้นะครับ360 องศาเข้ามาให้นะครับรวมถึงกล้อง นะครับที่ช่วยเราช่วยจอดช่วยเหลือการขับขี่มาให้ก็คือเราเวลาเราถอยจอดเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ มีกล้องดูได้ด้วยนะครับ ระบบ เตือนการชนอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าการเตือนการชนด้านข้างนะครับการเตือนการชนด้านหลังก็มีมาให้นะครับระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลนก็มีมาให้นะครับการเตือนรถให้อยู่ในเลนก็มีมาให้นะครับก็ถือว่า ให้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัว Nissan ตัว Serena e-Power คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขับขี่แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ใส่เข้ามาของตัว NISSAN SERENA e-Power คันนี้ครับ เดี๋ยวเรา ไปสรุปกันช่วงท้ายคลิปครับว่า NISSAN SERENA คันนี้เหมาะกับใครบ้างและคุ้มค่าสำหรับราคาที่เราต้องจ่ายอยู่ที่ 1.69 ล้านบาทหรือเปล่านะครับ โอเคครับทีนี้เรามาสรุปกันว่า NISSAN SERENA e-Power นะครับในรุ่น C28 คันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จุดเด่นจุดที่น่าสังเกตแล้วก็ภาพรวมต่างๆของ Serena คันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่จุดเด่นกันก่อนนะครับสำหรับ จุดเด่นของ Serena e-Power คันนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวราคาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าราคาเขาเปิดมาอยู่ที่ 1.69 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันกับรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าตัวนี้อยู่ราคาที่จับต้องได้นะครับ ใช้สอยได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาถึงด้านขุมพลังนะครับ ขุมพลังของ Serena คันนี้ก็จะมาระบบ e-power นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่ามีอัตราเร่งในการขับขี่นอกเมืองนี่ที่ดีนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมาปั๊บเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดเด่นนะครับ ในส่วนของ การประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เวอร์วังจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเขามีอัตราการซดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลลิตรนะครับ แล้วก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่นะครับ ในยุคสมัยนี้นะครับ ก็ยังไปได้นะครับ รวมถึงจุดเด่นข้อต่อไปก็คือในส่วนของ sizing ของตัวรถคันนี้นะครับเขาจะมีความ ภายในเนี่ยเขาจะมีความใหญ่โตอยู่พอสมควรนะครับ ก็ นั่งสบายครับเดินทางไกลเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ เหมาะกับครอบครัวที่มีขนาดกลางนะครับ ก็ sizing ประมาณนี้นะครับ มาถึงจุดสังเกตกันบ้างนะครับว่าคันนี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเราต้องดูเรื่องของอะไรนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของความพรีเมียมความหรูหรานะครับ ก็ต้องบอกว่าความพรีเมียมความหรูหราของ NISSAN SERENA คันนี้ก็ยังไม่ได้ระดับหรูหราขนาดนั้นด้วยหนึ่งก็คือในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับ ไม่ได้ระดับ 3 ล้านถึง 4 ล้านอย่าง Toyota Alphard Vellfire นะครับ แต่ก็ถามว่ายอมรับได้ไหมสำหรับผมตัวผมเองนะครับ ก็ยอมรับได้นะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ จุดสังเกตจุดที่ 2 ก็คือ ในส่วนของตัวเบาะนั่งนะครับมันจะเป็นแบบ manual ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะต้องการแบบปรับด้วยไฟฟ้าเนี่ย ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ ที่สำหรับคนใช้งานจริง ๆ แล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมนะก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ กับราคานี้ผมยอมรับได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะครับ สรุปในส่วนของความคุ้มค่าของเซรีน่าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดกันท้ายคลิปครับว่า คันนี้จะเหมาะสมกับใครบ้างนะครับ ตามผมไปดูกันครับ ครับก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปกันเลยนะครับสำหรับ NISSAN SERENA รุ่น e-power คันนี้นะครับ C28 นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของแบรนด์ Nissan นะครับ ก็ ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัว MPV ขนาด 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ เดินทางไกลนะครับ ที่ไปต่างจังหวัดแล้วก็นั่งสบายนะครับ เป็น feeling ของรถไฟฟ้าแต่ไม่ต้องรอการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็สามารถยอมรับได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจสำหรับ ตัวผมเองนะครับ รวมถึงกับใครที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะซื้อรถ NISSAN SERENA ละกันนะครับ ก็ ถามว่าภาพรวมทุกอย่างนะครับสำหรับผมเนี่ยผมไม่ติดอะไรเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับถ้าเต็ม 10 เนี่ยผมก็ให้ 8 ดาวนะครับ 8 ดาวเต็ม 10 เลยนะครับเนื่องด้วยของราคาจำหน่ายนะครับ แล้วก็ออปชันที่เป็นแบบ manual เนี่ยผมก็ยังยอมรับได้อยู่นะ แต่ความพรีเมียมก็ต้องแล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับสำหรับ ช่องออโต้คอร์เนของเรานะครับ ก็ เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อรถของ NISSAN SERENA แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณโชว์รูมนะครับนิสสันเมกะสาขาวงสว่างนะครับ ที่เอื้อเฟื้อในส่วนของตัวรถให้เรามาถ่ายทำในวันนี้นะครับ แล้วก็สถานที่ด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะมาดูคันเป็นๆแล้วก็ทดลองขับจริงนะครับ รวมถึงรถรุ่นอื่นๆของทางสาขานี้ด้วยนะครับ ก็สามารถกริ๊งกรางเข้ามาพูดคุยกับทางฝ่ายขายหรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ลูกค้าได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะไปถ่ายรถรุ่นไหนกันต่อนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ